พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
ความรู้บนอินเทอร์เน็ต นักเรียนครับ ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมีผู้สร้างไว้มากมาย เช่นข้อความภาพ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว เราสามารถใช้เครือข่ายนี้มาเป็นเครื่องมือในการศึกษาความรู้ ประกอบการเรียนหนังสือในชั้นเรียน หรือศึกษาความรู้ในเรื่องที่สนใจได้ เมื่อสืบค้นข้อมูลขึ้นมาแล้ว การเลือกข้อมูลมาใช้งาน ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วย ควรนำเนื้อหาที่สืบค้นได้มาเปรียบเทียบกัน และพิจารณาวันที่ของข้อมูลนั้นด้วย เนื่องจากข้อมูลบางอย่างอาจเปลี่ยนไปตามเวลา การใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้น บางครั้งอาจพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสม ดังนั้น หากมีเรื่องที่นักเรียนไม่แน่ใจ หรือมีข้อมูลสั่งให้ทำสิ่งใด ควรปรึกษาครูหรือผู้ปกครองนะครับ